เคล็ดลับการเฮ็ดไก่บ้านผัดฟืน พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับเอาไว้เฮ็ดกินกันบ่ครับ ถ้าพี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับ ฝากกดแชร์ กด Like กด Comment ให้กะปอมก่อนไปเบิ่งคลิปแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งครับ ก็เลยสิเอามาเฮ็ดไก่บ้านผัดฟืน พอดีผมเห็นมันดังอยู่ในโซเชียลแหมครับ ว่ามีร้านหนึ่งที่คนไปกินแล้วเพิ่นบอกว่าแซ่บ แต่ว่าผมก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นสูตรของผมเอง เห็นว่าสูตรนั้นเพิ่นมาจากประเทศจีน อันนี้เป็นสูตรบ้านเฮาเอง คิดขึ้นมาใหม่ให้พี่น้องได้ไปเฮ็ดกิน แซ่บบ่แซ่บพี่น้องต้องลองตามกะปอมมาเบิ่งเด้อครับ บอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับ มื้อนี้ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งจากตลาดครับ แถวบ้านกะปอมนี่บ่แพงเด้ครับ ประมาณสองใบแดงเลยครับ โตนี้โตบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ได้มาปุ๊บก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นให้เรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าเมนูนี้เด้อครับ คันเป็นสูตรของผมที่คิดขึ้นมาเนี่ยครับ สามารถใช้กับหมูกับงัวได้เบิดเลยครับ ใช้กับเป็ดก็ได้ครับ คำว่าอาหารเนี่ยครับ บ่มีสูตรตายตัวครับ เฮาสามารถเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบหรือสูตรได้ตามใจเฮาเลยครับ เหมือนที่เพิ่นเคยบอกว่าอาหารไม่มีผิดมีถูกครับ มีแต่ว่าถูกใจหรือบ่ถูกใจเท่านั้นล่ะครับผม ปากไผปากมันครับ หลังจากผมสับไก่เรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง ผมก็จะเอาเขามาล้างทำความสะอาดให้ดีเลยครับพี่น้อง เอาแบบสะอาดสะอาดเลยครับ นี่แหละครับ ก็สิได้ไก่บ้านพร้อมเอาไปปรุงแล้วครับ ส่วนผักที่ใช้ในเมนูไก่บ้านผัดฟืนเนี่ยครับ หาได้ตามท้องตลาดหรือว่าตามบ้านเจ้าของเลยเด้อครับพี่น้อง เป็นผักที่ว่าสามารถเอาใส่แกงได้ครับ บ่ว่าสิเป็นบักเขือ บักกะโตน พริกหยวก แครอท หัวหอม อิหยังต่างๆ ใส่ได้เบิดซุแนวเลยครับพี่น้อง และผักที่เพิ่มความหอมนะครับพี่น้อง กะเพราใบม่วงๆ หรือว่ากะเพราสีอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าผมมักกะเพราใบม่วงๆ ครับ กลิ่นมันแฮงๆ หลังจากเอาผักต่างๆ เนี่ยครับ มาล้างทำความสะอาด ก็สิมีพวกบักแอปเปิลแหน่ บักกะโตนแหน่ บักกะโตนเนี่ยครับ หรือว่าหมากฟักเนี่ยแหละครับพี่น้อง เนี่ยแหละครับ เอามาเฮ็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแบบนี้ คือเฮาเอาไปแกงเลยครับ ก็จะเอาเปลือกเขาออก เอาใจเอาในเขาออกเนี่ยแหละครับ ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ เวลาผัดเนี่ยครับ จั่งสิได้กินแซ่บ เมนูนี้เนี่ยครับ สามารถเป็นกับแกล้ม หรือว่าเป็นเมนูงานเลี้ยง หรือว่าวันสำคัญของครอบครัวก็ได้ครับ หรือว่าเฮ็ดกินก็ได้ครับผม ส่วนผักตระกูลหัวเนี่ยครับ เวลาเฮ็ดเนี่ยครับ น้ำซุปหรือว่าน้ำเขาเนี่ยครับ มันสิแซ่บ มันสิหวานขึ้นแบบธรรมชาติครับ ส่วนบักแอปเปิลเนี่ยครับ ซื้อมาแต่โดนแล้วครับ บ่ได้ใช้จักเทื่อ ก็เลยเอามาใส่นำ ก็เฮ็ดให้น้ำซุปหวานขึ้นครับ นี่แหละครับ ผักที่หาได้ในบ้านในตู้เย็นเนี่ยแหละครับพี่น้อง ก็สิมีพวกบักเขือ บักพริกหยวกต่างๆ เนี่ยแหละครับ ทุกอย่างใส่รวมกันลงไปเลยครับ และบักกระเจี๊ยบเขียวก็แซ่บๆ เลยครับ และที่ขาดบ่ได้อย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง สามารถใส่เห็ดไปนำได้เด้อครับ มันจั่งสิมีแนวกินหลายๆครับ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรที่เพิ่นขายอยู่ในร้านนะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดคล้ายๆซื่อๆ เพราะว่าเอามาผัดกับฟืนนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องบ่มีฟืน พี่น้องเอาไปผัดแก๊สก็ได้เด้อครับ ส่วนสมุนไพรเนี่ยครับ ผมสิใส่ขิงกับใส่ข่า แล้วก็ใส่ฮากคืนฉ่ายครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่ผมหาได้เด้อครับพี่น้อง ก็จะใส่ลงไปนำคือกันครับ ส่วนพวกพริกหยวกใหญ่ๆ หรือว่าพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยครับ เฮาก็จะมาหั่นเป็นตอนหรือว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆครับ ถ้ามีหอมแดงหรือหอมใหญ่ใส่ลงไปได้เบิดเลยครับ มะเขือเทศเฮ็ดให้มันเปรี้ยวขึ้นแบบธรรมชาติครับ เพราะว่าในมะเขือเทศมีอูมามิครับ เฮ็ดให้แกงเฮาหรือว่าผัดเฮาเนี่ยครับ อร่อยขึ้นมาทันทีเลยครับ และกระทะที่ใช้เนี่ยครับ ก็เป็นกระทะใหญ่ๆจักหน่อยครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยสมุนไพรลงไปผัดครับพี่น้อง บางคนถ้าเป็นสูตรเพิ่นเนี่ยครับ เพิ่นสิเอาหมูสามชั้นลงไปผัดก่อนครับ แต่ว่ามื้อนี้หมูสามชั้นบ่มีก็เลยบ่ได้ผัดครับ ก็เลยเอาไก่ลงไปผัดเลยครับพี่น้อง ผัดไปผัดมาครับพี่น้อง งึดบ่ครับ ฝนตกเสยครับ ต้องเอาเข้าไปผัดครับ เมนูนี้ก็เลยสิได้เปลี่ยนชื่อครับ ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อครับ ก็เลยสิกลายเป็นเมนูไก่ผัดแก๊สครับ บ่แม่นไก่ผัดฟืนแล้วครับ เพราะว่าฝนตกต้องย้ายเข้ามาผัดข้างในครับ และเคล็ดลับเฮ็ดให้น้ำซุปหอมขึ้นมาอย่างหนึ่งเด้อครับ ผมก็สิเอาเหล้าใส่ลงไปครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นเหล้าขาวญี่ปุ่นครับ แต่ว่าพี่น้องสามารถใส่เหล้าขาวบ้านเฮาก็ได้เด้อครับ หรือว่าเป็นเหล้าจีนก็ได้ครับ ใส่ลงไปแล้วก็เผาแบบนี้ครับ ให้มันไฟลุกๆขึ้นมาแบบนี้เด้อครับพี่น้อง มันสิหอมบักคักเลยครับน้ำซุป หลังจากผัดไปได้สักพักเนาะครับ นี่แหละครับ ผมก็จะตักน้ำที่เขาไหลออกมาจากโตไก่เนี่ยแหละครับ แล้วจั่งเอาน้ำลงไปเติมครับ ต้มไปประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งให้มันแห้งแบบนี้เด้อครับ แล้วก็เอาน้ำพริกเผาเนี่ยแหละครับ บ้านเฮาใส่ลงไปครับ แต่ว่าผมเห็นสูตรเพิ่นเนี่ยครับ เพิ่นจะเป็นพริกจีนปรุงรสด้วยเกลือจักหน่อย น้ำปลาจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลบักพร้าวครับพี่น้อง คนให้เข้ากัน ผมจะปรุงรสแค่นี้ แล้วก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไปทั้งหมดเลยครับ แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับพี่น้อง นี่แหละครับ เมนูไก่ผัดฟืน โอ้ย บ่แม่นครับ เมนูไก่ผัดแก๊สครับ แล้วก็ผมก็สิเอาพวกบักเขือใส่ลงไป ตามด้วยน้ำซุปที่เฮาตักไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักนัวหรือเข้มข้น สามารถใส่ผงปรุงรสลงไปได้เด้อครับพี่น้อง หรือว่าเป็นน้ำสต๊อกไก่ สต๊อกงัว สต๊อกหมู ใส่ลงไปได้คือกันครับ ผมจะผัดแบบนี้ครับ ต้มต่อไปอีกประมาณ 20 ถึง 30 นาทีครับ ส่วนผักที่ผมใส่เนี่ยครับ สิมีต้นหอม มีผักชีหอม และก็ขาดบ่ได้ครับ ก็คือใบกะเพราเพื่อความสดชื่นและความซาบซ่าครับ เด็ดลงไปใส่หลายๆครับพี่น้อง เวลาผัดออกมาเนี่ยครับ มันจั่งสิหอมๆ หอมๆครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผัดไปได้จักคราวนี่แหละครับ คือได้ที่ครับ ไก่เขาก็จะเริ่มนิ่มขึ้นมาครับ เพราะว่ามันเป็นไก่บ้านหรือไก่โจ้นเนี่ยนะครับ มันจะเหนียวจักหน่อย แล้วผมก็จะเอาเห็ดลงไปผัดต่อไปประมาณ 5 นาทีครับ เห็ดก็จะนิ่มลงครับ พร้อมกับกรรมการพายกองข้าวมาส่องเบิ่งว่าเฮ็ดอิหยังคือหม้อกระทะใหญ่แท้พะนะ แล้วก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไปครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนี่แหละครับ น้ำมันก็จะงวดแบบเข้มข้นแบบนี้เลยครับ นี่ล่ะครับก็สิได้เมนูไก่ผัดฟืนหรือว่าไก่ผัดแก๊สพร้อมจัดเสิร์ฟให้กรรมการล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะตักใส่หม้อแบบนี้ครับให้เพิ่นท้าวกินหรือว่าตักกินเอาครับพี่น้อง พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับเมนูนี้ถ้าสงสัยขั้นตอนใดนี่พี่น้องเม้นสอบถามกะปอมได้เด้อครับ เพื่อว่าเวลาพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเนี่ยครับพี่น้องสิได้เฮ็ดกินตามกะปอมแล้วก็ถูกต้องตามสูตรที่กะปอมให้ไป เบิ่งเอาโลดครับปู๊ยตากับยายบ่เคยกินเลยครับเมนูนี้ก็เลยเฮ็ดเสิร์ฟให้เพิ่นเมนูนี้เหมือนจะเผ็ดแต่บ่เผ็ดเด้อครับเพราะว่าพริกที่เราใส่เนี่ยครับเป็นน้ำพริกเผาครับพี่น้องมันก็เลยมีความหวานจักหน่อยแล้วก็บ่เผ็ดครับแต่ว่าถ้าผู้ใดใส่พริกจีนหรือน้ำพริกจีนเนี่ยครับมันจะเผ็ดๆจักหน่อยครับแล้วแต่หาได้เด้อครับระยะเวลารวมๆเนี่ยครับในการเฮ็ดไก่บ้านให้มันสุกแล้วมันนิ่มขึ้นมาเนี่ยครับประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงครับพี่น้องก็จะประมาณนี้ครับบอกเลยว่าเมนูนี้ก็แซ่บยู่ฟ้าย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำฝากกดแชร์กด Like เป็นกำลังใจให้กะปอมเฮ็ดคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและ
มื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บที่เลยแซ่บเป็นปากก็ออก
สวัสดีครับ
ไม่ได้สิกินอย่างเดียว
เอาอีหลีแซ่บอีหลีบ่เบิ่งกล้องกันเด้อ ยายแซ่บอีหลีบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ